Hello Ocean วันนี้ผมจะพาทุกท่าน ไปดำน้ำที่อ่าวบ่อทองหลางในเขตของอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ก่อนอื่นขอแนะนำการเดินทางนะครับ ก็ให้เข้าทาง อำเภอบางสะพานครับจะสะดวกกว่าวิ่งตรงเข้ามาถึงหาดแม่ลำพึงแล้วก็เลาะทะเลไปก็จะไปเจออ่าวบ่อทองหลางครับ เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศเป็นอ่าวนะครับ ก็ทำให้บริเวณนี้ จะ มีคลื่นลมที่สงบนะครับ ไม่ค่อยได้รับอิทธิพลจาก ลมและคลื่นจากด้านนอกมากนะครับทำให้เป็นที่นิยมของนักดำน้ำโดยการดำน้ำนะครับ ก็ให้ทุกท่านมาที่นี่ครับ บ่อทองหลางซีฟู้ดตรงนี้ก็จะมีทั้งที่จอดรถนะครับ โต๊ะวางของ ห้องน้ำที่อาบน้ำที่วางอุปกรณ์ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เราก็สามารถประกอบอุปกรณ์ เช่าแท้งจากที่นี่ครับ พร้อมกับตะกั่วแล้วก็เดินลงไปดำน้ำได้เลยครับ การดำน้ำที่นี่เป็นลักษณะของ beach dive นะครับ ในความลึกสูงสุดที่ไม่เกิน 6 เมตร แต่ว่าก็คงไม่เหมาะสำหรับนักดำน้ำมือใหม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เป็นที่รู้กันว่าบ่อทองหลางเนี่ยจะเป็น จุดรวมของนูดี้ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเล็ก ซึ่งมือใหม่ก็อาจจะ ยังไม่ ดูไม่เป็นดูไม่เก่งนะครับ แล้วก็ น้ำที่นี่ค่อนข้างจะขุ่นนะครับ และสามารถทำ night dive ได้ด้วยนะครับที่นี่ เดี๋ยวเราจะไปดำ night dive กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อทองหลางนี่นะฮะนี่ อันนี้ดูบรรยากาศของ night dive มองไปนู่นนู่น มืดตื้อแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปตรงนู้นกันครับ
ได้เปิดไฟยัง
ไปฉายเปิดก่อนเลยจะได้เห็น
นักดำน้ำท่านใดสนใจอยากจะมาที่บ่อทองหลางลองติดต่อครูดำน้ำของท่านนะครับ หรือหากมีคำถาม ก็คอมเมนต์ไว้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านดำน้ำได้อย่างมีความสุขสนุกไปในทุกไดเลยนะครับ สวัสดีครับผม